วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใช้งานแอป Ref PromptLibrary กันนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ gen ภาพ AI โดยไม่ต้องใช้ prompt เลยนะ ไม่ว่าจะ gen ภาพ หนึ่ง คน สอง คน ภาพเสื้อผ้า ภาพสินค้านะครับ หรือว่าจะเป็นภาพต่างๆนะครับ มีอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ลิงก์เข้าเว็บไซต์ผมทิ้งไว้ใต้ description แล้วนะครับ หรือว่ากดไปที่ ไลน์ at refgo ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับจะสอนเข้าใช้งานผ่าน ไลน์ นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง อย่างแรกเลยนะครับผมเข้าไปที่ ไลน์ เพิ่มเพื่อนนะฮะ ค้นหาเพื่อนนะครับ และจากนั้นครับกด at ref go ref go แบบนี้กดเข้าไปได้เลยนะครับผมจากนั้นกดไปที่เข้าสู่ระบบ Ref แบบนี้เลยนะครับรอสักครู่เดียวนะครับผมภาพก็จะขึ้นแล้วนะครับ เป็นหน้าเว็บของทางเว็บไซต์นะครับผมเริ่มต้นนะครับผมทาง Ref เนี่ยจะให้คะแนนมา ยี่สิบ คะแนนนะครับผมโอเคเข้ามาแล้วนะครับ ตัวหน้าเว็บนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกภาพเพื่อที่จะ gen ได้แนะนำกันหน่อยโซนด้านล่างนะครับคือ Control Panel เราสามารถอัพภาพเลือกอัตราสัดส่วนภาพได้ แล้วก็สามารถกด gen ได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ภาพต่างๆนะครับที่เราเลือกมาที่จะเตรียม gen เนี่ยนะครับอย่างเช่นเราจะ gen ภาพนี้นะครับผมภาพผู้หญิงอันนี้นะครับเราก็สามารถกดที่ด้านขวาล่างนะครับ เพื่อดูภาพใหญ่ได้นะครับซูมดูแบบนี้ได้เลย ด้านล่างนะครับผมสามารถอัพภาพได้สูงสุด สี่ ภาพนะถ้าเกิดอัพภาพจนเต็มแล้วนะครับเราสามารถกดแก้ไขแล้วก็มาลบได้เลยนะสมมติผมจะลบภาพนี้นะครับมันก็สามารถลบได้เลย หรือว่าจะบวกภาพใหม่เข้าไป ก็สามารถบวกไปได้เลยนะครับผมแบบนี้เลยอ่าบวกเข้าไปได้แบบนี้เลยนะครับหรือว่าจะแก้ไขโมเดล AI ก็ได้นะครับเลือกได้ตรงนี้เลย จะเป็นตัว Pro หรือว่าจะเป็นตัวธรรมดาก็เลือกได้นะครับ ใช้ตัวธรรมดาใช้ สิบ คะแนนนะครับ ตัว Pro สอง เค ใช้ ยี่สิบห้า คะแนน แล้วตัว Pro สี่ เค นะครับ สี่ เค ภาพชัดมากเลยนะครับ ระดับ สี่พันคูณห้าพัน เลยนะนะครับ ใช้ สามสิบ คะแนนนะครับผมก็จะตามนี้เลยนะครับ คะแนนนะครับผมอยู่ด้านบนขวานี้นะนี่ผมเติมเพิ่มมานะ โอเค วิธีการใช้งานนะครับ เราสามารถกดที่ตัวภาพและให้ภาพมาขึ้นที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสมมุติเราจะ gen ภาพนี้ เราก็กดที่ภาพนี้ให้ภาพเด้งมาข้างล่างนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ เราเลือกตัวแบบผู้หญิงแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็กดสร้างภาพได้เลยนะครับอ๋อลืมไปกดเลือกอัตราสัดส่วนก่อนนะครับ ผมเอาเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็กด gen ได้เลยนี่กด gen แล้วก็จะเด้งอย่างนี้เลยนะครับ เด้งหักคะแนนแบบนี้นะครับ และคะแนนก็จะหักไปนะ โอเค เราลองมาเลื่อนดูนะครับผมอ่ะเราผมลองเอา gen ผู้ชายบ้างนี่รูปรถอย่างนี้อ่ะสำหรับคนที่ไม่เห็นนะครับผมทำภาพใหญ่แล้วซูมให้ดูนะครับผมผมจะเอาหน้าผมใส่เข้าไปนะครับ อยากได้ภาพที่เป็นแบบว่าผมเองนั่งอยู่บนรถนี้นะครับ ก็สามารถ gen ได้ นี่นะนี่คือ gen แล้วนะเมื่อกี้ภาพผู้หญิงเมื่อกี้ gen ไปแล้ว แล้วก็ภาพรถก็ gen ไปแล้วนะครับ โอเค ระหว่างมัน gen นะครับผมมันก็จะขึ้นนี่ไอคอนตรงนี้เลยนะครับ ว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันกำลังสร้างภาพอยู่นะอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เวลาภาพเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลย นี่ผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับ ออกมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพต้นแบบกันหน่อยนะครับผมวิธีการดูภาพต้นแบบนะครับ ผมเราก็สามารถกดดูได้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าเมื่อกี้เรา gen คือภาพนี้อ่าเป็นไงเหมือนไหมนะครับผมโอเค ไปต่อนะครับผมแนะนำกันอีกนิดนึงด้านขวานะครับ มีปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับนี่นี่นิ้วนิ้วผมนี่นะครับ กดที่ปุ่มตรงนี้นะครับ จะขึ้นเป็นหมวดหมู่ทั้งหมดนะ แบบนี้เลยนะครับ สามารถเลื่อนดูได้นะครับ อยากเลือกหมวดหมู่อะไร หรือสามารถที่จะกดค้นหาได้นะครับ ผมแบบนี้เลยสมมุติเป็น คริสต์มาสละกันคริสต์มาสอ่ะนี่คริสต์มาสก็จะขึ้นมา เราก็สามารถกดเข้าไปข้างในหมวดหมู่ได้นะครับผมนี่ก็จะขึ้นหมวดหมู่คริสต์มาสมาแล้วแบบนี้นะครับ ก็เลื่อนดูได้เลยนะครับโอเค ภาพนี้เรา gen เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถกดปิดได้เลยนะ ซึ่ง gen แล้วมันจะอยู่ที่ไหนนะครับ กดที่มุมขวาบนนะครับผมจะมีตัวเลือกนะครับ หลากหลายตัวเลือกเลย หน้าแรกก็คือหน้าที่เราอยู่เมื่อกี้นะสร้างภาพด้วย เอ ไอ ก็คือการสร้างภาพโดยใช้ prompt ธรรมดานะครับ เดี๋ยวพาเข้าให้ดู อันนี้ผมลองสร้างดูนะ ก็คือด้านบนนะครับ เราสามารถเลือกหมวดหมู่ได้ จะเป็น เอ ไอ ธรรมดา Pro หนึ่ง เค สอง เค สาม เค นะครับ หรือจะเอาธรรมดาก็ได้นะครับ ราคาก็เท่ากันนะ อัตราสัดส่วนภาพนะครับ ก็คือเป็นแชท gen ธรรมดาแบบนี้ โอเคไหมเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เป็นสีเขียวนี่ผมสั่งภาพให้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าภาพนี้ให้เป็นสีเขียวนะครับ จากเสื้อที่เป็นสีชมพูให้เป็นสีเขียวนะครับผมอ่ะไปต่อภาพที่ฉันบันทึก ภาพทุกภาพสามารถกดถูกใจได้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้เผื่ออยากได้อยาก gen ภาพนี้ซ้ำนะครับเราก็สามารถที่จะ gen ภาพนี้ซ้ำได้เลยอ้าวการสร้างภาพหมดเวลานะครับ อย่างการสร้างภาพหมดเวลาเมื่อกี้มันไม่หักคะแนนนะครับ ทุกคนแค่มันจะ overtime ไปนะครับผมซึ่งเราก็ต้องกด gen ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเกิดได้เป็นเรื่องปกติเนาะโอเคนะครับ เราก็มาลองดูกันก่อนนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะ gen ภาพได้เหมือนกัน เป็นภาพที่เรากดหัวใจไว้นะครับอ่าอย่างภาพนี้นะครับ ผมใช้ผู้หญิง gen เหมือนเดิมนะครับผมเลือกอัตราสัดส่วนเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็กด gen ได้เลยนะครับอ่าโอเคไหมแบบนี้เลยนะครับ อย่างอันนี้ผมกดหัวใจไว้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองนะ อันนี้เป็นภาพสินค้านะครับ ภาพสินค้าคืออะไร คือคุณนะครับผมสามารถอัปโหลดสินค้าได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วภาพสินค้าคุณจะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผ่านการ gen อ่ะสมมติอย่างอันนี้ผมอัปโหลดขวดโออิชิไว้แบบนี้ เราก็สามารถเลือกขวดโออิชิไว้นะครับผมกดที่ภาพให้มันเด้งตรงนี้นะครับ ให้มันเด้งก่อนเนาะ เลือกอัตราสัดส่วนภาพผมลองเป็นแนวตั้งบ้างนะครับ แล้วก็กด gen ได้เลยนะครับ นี่ ภาพก็ขึ้นมาแล้วเหมือนไหมทุกคน เหมือนไหมนะครับ นี่ภาพผู้หญิงคนนี้เหมือนเนาะ โอเค ไปต่อนะครับ ไปต่ออ่ะผมกดปิดไปก่อนนะครับ ต่อไปผมเป็นภาพผู้ชายนี่ เอาแบบตีแบดบ้าง นี่ ตีแบดแบบนี้นะครับ ตีแบดลองตีแบดดูนะครับ ผมเพิ่งถ่ายเมื่อกี้เลยนะอ่ะดูภาพผมก่อน ผมเพิ่งถ่ายเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถที่จะ gen ได้เลยอ่ะลืมเลือกภาพต้นแบบปึ๊บเลือกก่อนอ่ะเมื่อกี้ผม gen ภาพโออิชินะครับ อยู่บนฉากนี้ ฉากนี้นะครับผม gen แล้วนะครับ ออกมาเป็นแบบนี้ แค่นี้ครับ คุณลองนึกถึงว่าไม่ใช่ขวดโออิชินะ แต่เป็นสินค้าของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องสบู่นะครับ หรือว่าต่างๆ แม้ว่ากระทั่งแหวนหรืออะไรที่เป็นรูปทรงที่มันยากนะครับ ผมลองแล้วนะครับผมมัน gen ผ่านอยู่นะครับผมอาทิเช่นแบบพวกแหวน หรือว่าจะเป็นไมโครโฟน หรือสิ่งต่างๆ ที่รูปทรงมันไม่ได้เป็นเป็นวัตถุที่มันเป็นสี่เหลี่ยมทรงเหลี่ยมรูปทรงนะครับ มันก็สามารถ gen ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค นี่ตัวผมนี่ เหมือนไหมเออผมผมเพิ่งถ่ายรูปเมื่อกี้นะ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นอีกหนึ่ง solution ที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ หรือว่านักเรียนนะครับที่เรียนอยู่นะครับผมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ก็คือการใส่เสื้อผ้าให้กับตัวแบบนะครับผม อันนี้นะครับผมเป็นภาพ drawing นะ เป็นภาพ drawing เสื้อผ้า เราออกแบบเสื้อผ้าแล้ว หรือว่าเราจะเป็นเสื้อผ้าก็ได้นะ ภาพเสื้อผ้ามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาไปที่หน้าหลัก ไปที่นางแบบ ไปที่นางแบบผู้หญิงเพราะเราจะใช้ชุดผู้หญิงเนาะนางแบบผู้ชายมีนะนางแบบผู้หญิงก็จะมีสองแบบคือหันหลังอันนี้ก็จะเป็นหันหลังหมดเลยเห็นไหมภาพที่เป็น prompt ตรงนี้ก็จะเป็นหันหลังหมดเลยหรือจะเป็นผู้หญิงธรรมดาถ้าเป็นผู้หญิงธรรมดาก็มันจะรวมๆกันนะไม่ได้หันหลังแบบนี้อ่ะเราลองดูหน่อยนะครับผมอย่างเช่นผมใช้ภาพนี้นี่ภาพทะเลภาพนี้นะครับใส่กับ นี่เลยภาพนี้เป็นไงทุกคน ภาพนะครับผมผู้หญิงคนนี้จะใส่เสื้อผ้าแบบในไฟล์แนบนะครับลองดูอ่ะเจนไปจะขึ้นด้านซ้ายล่างแบบนี้ อ่า เราลองอีกหลายๆฉากนะเอานี้ดีกว่านี่สวยนี่สวยอันนี้สวยนะนี่นี่นี่อันนี้สวย อ่ะลองเจนดูปื้มนะครับโดยที่ต้นแบบนะเป็นชุด drawing นะครับผมเป็นชุด drawing นะ แบบนี้เราก็สามารถเลื่อนไปได้เลยนะครับหรือปิดก็ได้สำหรับใครเกะกะสมมุติวันนี้ฉันไม่ได้อยากที่จะมาเจนภาพฉันอยากมาสำรวจ prompt แล้วเราก็มากดหัวใจไว้ได้กดหัวใจกดหัวใจเสร็จปุ๊บแล้วเราก็กดบันทึกภาพนะครับผมจัดหมวดหมู่จัดอะไรได้หมดเลยนะแบบนี้เลยนะครับผมภาพที่ออกมาอ่ะอย่างนี้เมื่อกี้เรากดปิดไปเรากดเปลี่ยนหน้านะมันก็เลยไม่ขึ้นตรงนี้นะครับผมไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจว่ามันหายไปไหนมันจะไปอยู่ในภาพของฉันแล้ว นะครับอ่าโอเคทุกท่านภาพออกมาแล้ว เป็นไง เป็นไง สวยงามครับกดภาพกดดาวน์โหลดภาพได้ตรงนี้เลยนะอันนี้อีกภาพหนึ่งอ่าเป็นไงทุกท่าน ก็กดดาวน์โหลดภาพได้ตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นไงทุกท่านสามารถเจนภาพได้อย่างง่ายดายมากๆนะครับเดี๋ยวให้ดูต้นแบบภาพเมื่อกี้หน่อยเนี่ยดูภาพต้นแบบตรงนี้เลยนะครับก็สามารถที่จะเจนภาพได้ออกมาอย่างง่ายดายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าหรือว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าต่างๆนะครับผมและแนะนำอีกหมวดหมู่หนึ่งนะครับผมคือหมวดหมู่เครื่องมือ เอ ไอ นะครับมาเลื่อนตรงนี้นะครับผมเลื่อนตรงนี้หรือว่าจะดูใน เมนูก็ได้นะครับ search ไปว่าเครื่องมือ เอ ไอ นี่เครื่องมือ เอ ไอ มาแล้วนะครับผมหมวดหมู่นี้คือหมวดหมู่ที่จะรวมนะครับ การแปลงภาพการซ่อมภาพต่างๆนะครับผมให้อยู่ในหมวดหมู่นี้เลยอย่างเช่นอันนี้นะครับผมคือการซ่อมภาพเก่านะครับให้เป็นภาพใหม่แบบนี้เลยนะก็คือจะเป็นภาพเก่าๆนี้ถ้ามีภาพเก่าๆเงี้ยก็สามารถซ่อมให้เป็นภาพใหม่ได้เลยแล้วก็ทำสีสดได้เลยนะครับหรือภาพนี้ แปลงจากภาพเบลอให้เป็นภาพชัดนะครับก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายหรือถ้าเกิดใครอยากได้ภาพแบบสนุกสนุกหน่อยอะไรอย่างนี้ครับภาพแบบ isometric room ถ่ายภาพตัวเองนะครับผมแล้วภาพก็จะเจนออกมาเป็นแบบ isometric ได้เลยนะครับก็คือเป็นแบบการ์ตูน ทรี ดี เล็กๆแบบนี้นะหรือสินค้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตลอง prompt นี้ให้ดูนะ prompt สินค้าตัวนี้นะครับผมนี่อันนี้เลยนะครับถ้าอยากได้ภาพจากภาพเดียวให้เป็นแบบภาพเก้าช่องนะครับผมก็แนะนำอันนี้เลยนะครับอันนี้แนะนำให้เป็นใช้ตัว Pro นะอ่ะผมลองตัว Pro ให้ดูนะครับถ้าตัว Pro เนี่ยแถบด้านล่างจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับเลือกให้เป็นแนวตั้งนะครับผมโอเคแล้วกดรอได้เลยภาพจะออกมา ได้ทั้งหมด เก้า ภาพเลยนะทุกท่าน และเป็น เก้า ภาพที่แตกต่างกันนะ มาดูกันว่าขวดโออิชิของเราจะเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับผม ซึ่ง prompt นี้นะครับผมจะเป็น prompt ที่โดนเขียนมาให้เข้ากับสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่แนะนำนะครับให้เป็นของกินอย่างเช่นมีโออิชิอย่างนี้มันก็จะ gen เลมอนขึ้นมานะครับ แต่เดี๋ยวดูผลลัพธ์ดีกว่าเป็นยังไงนะครับ การ gen โมเดล Pro นะครับไม่ว่าจะเป็น สอง เค หรือ สี่ เค เนี่ยจะใช้เวลามากกว่าตัวธรรมดานิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวจะเร่งเวลาให้ดูนะครับว่าภาพจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ภาพของที่ได้จากเว็บไซต์นี้นะครับผมจะออกมาชัดกว่าปกตินะครับผมก็คือมันจะใช้ไม่ใช่ตัว Preview นั่นเอง ถ้าเป็นของตัว Gemini นะครับมันจะเป็นตัว Preview นะครับผมภาพมันอาจจะไม่ได้ชัดมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด gen ผ่านเว็บไซต์นี้นะครับผมภาพจะออกมาชัดเจนเลยนะครับผมอ่ะภาพมันออกมาแล้วทุกท่าน ทุกท่านดู โอ้ my god นะ แล้วคืออะไรรู้ไหมครับ ตัว Banana Pro มันอ่านภาษาไทยรู้เรื่องนะครับ คุณก็สามารถแคปภาพนี้ไปใช้ได้เลยนะ ผมจะบอกให้ว่าถ้าเกิด gen ในระดับ สอง เค นะครับ ภาพมันจะอยู่ในระดับประมาณ สองพันคูณสี่พัน พิกเซล หรือ สองพันคูณสามพัน พิกเซล แต่ถ้าเกิดเป็น สี่ เค นะครับผม มันจะ gen ออกมาประมาณ สี่พันคูณหกพัน พิกเซล เลยนะ ซึ่งในภาพนี้ gen ภาพเดียวได้ถึง เก้า ภาพเราสามารถหั่นได้เลยนะ คุณดูความชัดของมัน อันนี้นะครับการรีวิวเนี่ยผมบอกก่อนนะ คุณไม่สามารถเช็คภาพจากการรีวิวนี้ได้นะครับ มันเป็นภาพ preview นะครับ คุณต้องดาวน์โหลดแล้วก็ไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ภาพถึงจะชัดนะครับผมชัดแบบชัดไฟล์เต็มของมันนะครับผมก็ทุกท่านดูแค่นี้ก็คือแบบสวยงามมากแหละ แค่นี้ก็คือพอใจแล้วครับสำหรับการ gen ภาพนะครับผมภาพสินค้าเนาะนะครับ ก็คือ prompt นี้ prompt เดียวเหมาะสมเลยฮะโอเคไหมทุกท่าน และอย่างหนึ่งครับการ gen ภาพ Pro สอง เค และ สี่ เค จะเก็บไว้อยู่ในระบบเพียงแค่ ยี่สิบ วันเท่านั้นนะ ซึ่งมันจะขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้ เอาให้ดูเอาไปที่ภาพของฉันนะครับผมไปที่ภาพของฉัน นี่มันจะขึ้นแจ้งแจ้งเตือนตรงนี้ มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้เลย ว่าภาพนี้เหลือ ยี่สิบ วันนี่มันจะขึ้นตรงนี้เลยครับว่าภาพเหลือ ยี่สิบ วันนะ ใช้ตัว Pro Model นะครับผมรายละเอียดเท่าไหร่นี่ดู พันห้าร้อย คูณ สองพัน ชัดนะนะครับผมแต่ว่าตัวที่ภาพรีวิวนี้รายละเอียดไม่ถึงนะ แต่ว่าแค่ซูมนี่ก็คือก็ก็รู้แล้วนะครับ แต่รายละเอียดไม่ถึงแต่ถ้าเกิดอยากให้ได้รายละเอียดถึงก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับแอป Ref PromptLibrary นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ใช้โค้ด เอ็น อี ดับเบิลยู ยี่สิบหก นะครับ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับผม